ต่ายช้างน้อยเงี้ยเขาก็ลงให้นะลงให้พี่สันติทุกคนลงให้หมดนะ
อืม อ่าฮะ อืม
จราจรล็อกตัวประกันอะไรเงี้ยพี่สันติมาคือจบ
จบเลย
เจ้าหน้าที่ห้ามตีห้ามตีแล้วขอเหล็กด้วย
อืม
ถึงให้พี่สันติคนเดียว
นี่นะอีกหนึ่งปากคำนะที่แบบว่าพี่สันติเนี่ยเป็นสมัยก่อนนี่เป็นทั้งมือปราบนักเลงกิ๊กโก
นักเลงจิโก
แล้วก็เป็นทั้งนักโทษอาจจะในมุมมองก็คืออาจจะไม่ชอบแกแต่คนที่ชอบแกก็พวกนักเลงกิ๊กโกทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่เพราะเขาเฟี้ยวอ่ะตรงๆเลยง่ายๆ
อืม อืม อืม
อย่าตุกติกแค่นั้นแหละ
อืม
มีอะไรบอกกันคุยกัน
อ่ะแต่รอบนี้ยังไม่เจออยู่
ยังไม่เจอไปเจอพี่วิรัตเจอพี่วิรัตเราก็ขึ้นเลยเราไปนอนห้อง117เราเข้าห้องไปคนเดียวแล้วก็เอโจนเข้ามาแล้วก็มีเจี๊ยบแค่คนหนึ่ง3 คนเราก็เฮ้ยเฮ้ยแม่งเราก็นอนใช่ไหมเจี๊ยบแค่บอกว่าเดี๋ยวจานนอนหน้าประตูเลยคือหน้าใหม่ใช่ป่ะเราก็นอนเราก็มองนอนอย่างเงี้ยมันทำอะไรกันวะเจ้าเสียงดังแบบวุ่นวายเฮ้ยมันทำอะไรมันส่งอะไรกันวะมันส่งของกันได้ด้วยเหรอวะใช่ไหมมันเอาไอ้เชือกผ้าห่มอะผ้าห่ม
เจอพี่วิรัต อืม
TPI อะ
อืมอืม
สัก 4-5 เส้นนะแล้วมันมาฟันหลายๆ